เอาคดีพลิก แฟนตัวจริงกัญจน์ ภักดีวิจิตรไม่ใช่เคกิตติพันธ์แต่คือคนนี้ ก่อนหน้านี้สร้างความฮือฮาเมื่อกัญจน์ ภักดีวิจิตรหนุ่มปิ้งไก่ในตำนานได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมจับมือกับหนุ่มคนหนึ่งพร้อมแคปชั่นหวานแถมยังมีคลิปหนึ่งปล่อยออกมาขณะที่เคกิตติพันธ์ทันใจนักแสดงรุ่นน้องจูบแก้มกันจนหลายๆคนเข้าใจผิดว่าทั้งคู่นั้นเป็นแฟนกันจริงๆล่าสุดเมื่อวันที่ 12 ตุลาคมได้มีการปล่อยคลิปออกมาอีกครั้งและพบว่าแฟนตัวจริงของกันไม่ใช่หนุ่มเคคลิปนั้นเป็นเพียงคอนเทนต์ที่เล่นขำขันกันเท่านั้นแต่แฟนตัวจริงคือน้องสปายที่มีรูปจับมือกันที่ผาฮีและยังมีโมเมนต์น่ารักน่ารักมากมาย ซึ่งหนุ่มเคได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าเปิดตัวทั้งทีผิดคิวมาถึงน้องคอนเทนต์เป็นเหตุสังเกตได้และในเวลาต่อมากันได้โพสต์ข้อความระบุว่าเพราะทุกการเดินทางล้วนมีเรื่องราวและความทรงจำซ่อนอยู่ 45 แล้วไม่ต้องปิดแล้วมั้งขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ